नमोमि बुद्धे च सरतनतयथम् च पशीधिपसिधेव नारयपरमे सुरासीति ब्रोण च च चतुरोकम्पि रखकः ผู้ตุงคังฆาจะสารพะชัยาปสิทธิปาวันตุเตจัยยัยยทออรัญีทอรัญีอุทัติอุทัตินาทีนาทีชัยยาัยยาขะคนละตนละนิใสนิไรใสเสนนเม รุระจะพ้นนอราชีชัยชัยคัมำผีรโสมผีนาเกณฑนาขีปีสัสจะพูตะกาหีชัยชัยตุลนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงคีสุธาธาามุคาชาชัยชัยวรุณ นามุคาสะตราชัยยะชัยยะจำอาคีนาคากุลกันโทชัยยะชัยยะกัจจคภนนาตุรงสุกรทภุชงสีหาพียคาทีปะชัยยะชัยยะวรุณนามุคายาตาจิตาคิตาเสนาฮารี อุณสุทินอระนีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยทอระนีตาเลตชะธาสุชัยยะชัยชัยยะโทระนีสาหันปินสาธาชัยชัยมังการรัญญาภาวะเกชัยชัยวรุณนัยย เกชัยชัยรักขสีสุรภูชาเตชาชัยชัยพรมมินกคขานาชัยชัยราชชาธิราสัชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตอ ัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหิสุโรฮาโรหาริงเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรัโกชัยยะชัยยะนาโววิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมารวิอินโตจะเวนาเตโยจะกเวโร วารุณิจาหกกิวายุจัปปันโหกุมารวทัตตรัตโกอัตารสมหะเทวสิติตาอสะอาตยโยอิสีโนสาวกะสรพพาชัยระโมภวันตุเตชัยธรรมโม ยาสังโฆจะทัสัะปะโลจะใช้ยากรรมเอเตนะใช้ยาเตเชนะใช้ยโสติภววนตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตใช้ยมังกาลังใช่โยปิพุทธัสสิริมัโต ayaang mar saja Bimato paracayo Uko sayang bodiman pamu kita cya tatarammak mangisino Jayo pi putasaasimato ayaang Quan Uko sayaam podimanngeamu tita catata imdakanamah si cayo ihibuasirimato ayam ngaat saja Bimato paracayo Uko saym ko diman kamu tita cayatatawakkana Mansin Jayo Ibuasirimato ayaang paracayo ko Thdimanngepamu kita ca ha supan nga manghe sino cao piikuthasasito ayam mar saja pito paracaayo Uko महेशिनो जयो हि पुरिमतो अयं मरसगप हिमतो पराचयो उघो सं भो ทิฏฐชัยยตตาสารัมภะคณามเหสินชจายันโตโพทิยามูเลสะกายะนั่งนั่งพิวัตนโนเอวังตาวังวิชายโอหิชายาสุชายามังคะร apa citapan langge si setatawi poukare a se ke saangkakto ata suakang sumang ุขาภาทังสุหูทิตังสุขานสุมหูโตจะสุยิตังพรามจาริสุปะทักกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักกินังปะทักินั่งมนกรรมังปะนิทเตปกินัง ທະທັຄິນານິຄັນຕະວານະລຂັນຄັດເທທະທັຄິນິເຕອັດສະລັດທາສຸຂ Aputasa seni aroka sukita mutasa sabbe hiyatipi sunanto konto yethwa asamintha hi atikata tikayuka sattha honto sukita honto sabatha rakhan tu sabhasata nang rakhan kak kitatesang sahab me purbu manura ha yuta awatsan tuasang wassa wala karo ka cuppat tawateangwarin Tu ja sapata kaya